สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมรักมหัฒนะ เป็นนจพศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการบ้านศรีวนาลัยจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้เราลงมาอยู่ในพื้นที่ของโครงการเลี้ยง
โคกระบือ
กระบือ เลี้ยงกระบือพันธุ์พื้นเมืองเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ของนางสาวกิ่งแก้วแนนดีนะคะ คนพิการทางจิตใจพฤติกรรมนะคะ
ค่ะ
เงิน ทุนประกอบอาชีพเราได้รับจากบริษัท
หนึ่งแสนสองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อค่ะ จากบริษัทรักษาความปลอดภัยโปรเกรสจำกัดนะคะ อ่างวดแรกเราได้เท่าไหร่คะ
หกหมื่นสี่ร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะมาทำอะไรบ้าง
ก็มา ซื้อน้องกระบือมาเลี้ยงค่ะงวดแรกซื้อมาสองตัวแม่ลูกแล้วก็น้องติดท้องด้วยค่ะ แล้วก็ มาทำแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ
อ่าเจาะบ่อ
ปลูกเจาะบ่อแล้วก็ปลูกหญ้าค่ะ
ปรับพื้นที่
ปรับพื้นที่ปลูกหญ้า
ปลูกหญ้านะคะอันนี้งวดที่หนึ่งเนาะงวดงวดที่สองได้รับมา
ค่ะงวดที่หนึ่ง งวดที่สองได้รับมาหกหมื่นบาทค่ะ
ค่ะ จัดทำอะไรบ้างคะ
แล้วก็มาซื้อน้องกระบือแม่พันธุ์มาหนึ่งตัวกับอีกหนึ่งคู่แม่ลูกค่ะเป็นสามตัวรวมแล้วแต่งวดแรกกับงวดสองเป็นหกตัวค่ะ
อ๋อ ค่ะ เป็นหกตัวเนาะก็ก็อ่าที่เราเห็นเนาะเลี้ยงยากไหมคะ
ก็เลี้ยงไม่ค่อยยากค่ะเพราะมีสามีช่วยค่ะ
อ๋อมีสามีเป็นแรงงานช่วยเนาะ
ค่ะ ตัดหญ้าเกี่ยวหญ้า
แล้ว ค่ะ อ่าหลังจากที่เราได้รับทุนมาเนาะความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเรากับคุณภาพชีวิตของเราเองเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ
ค่ะ
มีงานทำค่ะแล้วก็ได้ดูแลครอบครัวดูแลลูกแล้วก็พ่อที่ป่วยติดเตียงค่ะทำงาน้บ้าน
โอ ก็ทำให้เรามีเวลาที่จะได้ดูแลคุณพ่อที่ป่วยด้วยเนาะแล้วก็ลูกๆที่ยังเล็กๆอยู่
ค่ะ เรียนเรียนหนังสือเล็กๆอยู่
ค่ะค่ะมีความรู้สึกว่าอ่า มันจะเป็นรายได้หรือว่าเป็นส่งเสริมให้เรามีรายได้เข้ามาในครอบครัวจุนเจือแบบไหนยังไงอะค่ะ
ก็คือถ้าเราเลี้ยงกระบือเพิ่มขึ้นเราก็จะเมื่อโตเต็มที่แล้วก็จะดันตัวที่มันโตเต็มที่ไปขายแล้วก็กำไรส่วนนึงก็มาใช้จ่ายในครอบครัวอีกส่วนนึงแล้วก็จะมาซื้อน้องกระบือมาเลี้ยงต่อทุนไว้อะค่ะแล้วก็ไม่จะไม่อยู่อยู่แค่นี้อะค่ะ
อ๋อ ค่ะ เรามีวางแผนไหมว่าอ่าเราจะขายไปกี่ตัวคงไว้กี่ตัวแล้วคงไว้นี่จะทำอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ก็จะขายตัวที่มันโตเต็มที่อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็คงแม่พันธุ์ไว้อะค่ะ
ค่ะคงแม่พันธุ์ไว้ก็จะให้มันออกลูกถ้าตอนนี้ตอนนี้เรามีสามแม่เนาะ
ออกลูก สามแม่
อ่าสามแม่แล้วก็มีสามลูกอีก
สามลูก
อ่ามีสามลูกเราถ้าเลี้ยงลูกสามลูกนี่เป็นตัวแม่ทั้งหมดหรือตัวผู้
ตัวแม่ทั้งหมดเลย
อ๋อผู้สองแม่หนึ่งในในท้องตลาดตัวผู้ขายได้ราคาดีกว่าตัวเมียไหมคะหรือยังไง
ผู้สองแม่ มันแล้วแต่ตลาดนะคะบางบางทีก็ตัวผู้ขายดีบางทีก็ตัวเมียขายดี
เออ เออ
แม่ลูกนี่นะคะขายดีบางที
ค่ะ ค่ะแล้วแล้วเรามองว่าถ้ามันมีตัวผู้สองตัวเนี่ยโอกาสที่เราจะขายตัวผู้เนี่ยสูงไหม ที่เราจะขาย
ก็มีอะค่ะก็มีค่ะ
ราคาประมาณเท่าไหร่
ตัวผู้ก็จะประมาณสามหมื่นห้าสี่หมื่นนะคะช่วงเป็น้ราคาแต่
โอ
แต่ก่อนคือแม่แม่ พาเลี้ยงอะค่ะตัวผู้จะขายได้ตั้งห้าหมื่นนะคะ
โอ
ค่ะ
้ คือคือเราก็เลิกเลี้ยงมาช่วงหนึ่งเนาะตอนนั้นทั้งคุณตาคุณคุณ
ทั้งทั้งคุณตาคุณยายป่วยพร้อมกัน
คุณตาป่วยพร้อมกันเนาะก็เลยต้องขายขาย
ตัวเองก็ป่วย
เอ่อก็เลยต้องขายแล้วก็ไม่ไม่ได้ทำอ่าไม่ทำงานก็ขายเพราะมามารักษาคุณแม่กับคุณพ่อเนาะแต่ตอนนี้ก็คือก็มองว่าเป็นการออมเนาะเพราะว่าเป็นรายได้ระยะยาวนะคะ
ไม่ได้ทำงาน ค่ะ ค่ะ
อยากให้พูดถึงความภาคภูมิใจที่เราได้รับโอกาสนะคะ
ค่ะก็อยากขอบคุณเจ้าหน้าที่ภาคีและผู้สนับสนุนนะคะที่ช่วยมาสนับสนุนให้คนพิการอย่างดิฉันได้มีงานทำอะค่ะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะจากไม่มีงานทำก็มีงานทำค่ะ
ในนามของศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการบ้านศรีวนาลัยก็ขอขอบพระคุณ บริษัทรักษาความปลอดภัยโปรเกรสจำกัดมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมสมาคมสร้างเสริมโอกาสและอาชีพคนพิการไทยเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มอบโอกาส ทุนประกอบอาชีพให้กับครอบครัวของ คนพิการ ซึ่งไม่เพียงแค่เพิ่ม ความภูมิใจนะคะสร้างความมั่นใจในความ ในในความ ที่เราได้ดูแลครอบครัวได้ดูแลบิดาเป็นอย่างดีเลยนะครับยังไงก็ขอขอบพระคุณภาคีเครือข่ายทุกท่านที่ให้การสนับสนุนทุนประกอบอาชีพให้กับครอบครัวคนพิการเป็นอย่างยิ่งนะคะขอบพระคุณค่ะ